สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้เรายังอยู่กับเหนือสมรภูมิกับช่องขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูกาค่ะ เรื่องนี้ในเวอร์ชันละครก็ดูเพลินๆนะคะ ใสๆสนุกดี แล้วก็มีแฟนแฟน service กันเต็มเลยนะคะ กับฉากรักๆ แล้วก็จ้องตากันแบบไอดอลไอดอลที่พวกเราชอบกันนะคะสำหรับใน episode นี้จะมาพูดถึงนะคะ เหอเหยียนนั้นใฝ่ฝันอยากเป็นแม่ทัพค่ะ แต่เซียวเจียก็สงสัยนะคะว่าเหอเหยียนนั้นอาจจะเป็นอาวุธลับนะคะของเหอหรูเฟยจึงนำไปสู่การไล่ล่านั่นเองนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ on air อยู่ในหลายๆแพลตฟอร์มเลยค่ะ แต่ว่าแพลตฟอร์มเจ้าภาพก็คือ Tencent Video นะคะ ในประเทศไทยดูได้ที่ วี ที วี Thailand ค่ะสำหรับท่านอื่นๆนะคะ ที่แบบมีแอปอื่นๆ ก็สามารถจะดูได้ไม่ว่าจะเป็น iQIYI หรือว่า Mango ที วี นะคะ ในจีนเองก็ on air ที่หูหนาน Satellite ที วี ด้วย แล้วก็ได้ยินนะคะว่ามีในพวกจะเข้าสู่ Netflix ด้วยนะคะ เพื่อนๆถือได้ว่าเรื่องนี้ก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยค่ะ Rating International นะคะ อยู่ที่ แปดจุดเจ็ด นะคะเอาละค่ะสำหรับเรื่องนี้นะก็ได้ถ่ายทำรวมทั้งเวลาก่อน on air นะคะ ก็รวมๆแล้วประมาณ สอง ปี เพราะว่าก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะคะ เพราะว่าตัวนักแสดงที่แสดงบทของเฉิงลี่ซู ซึ่งมีความสำคัญมากเลยนะคะ ในในเรื่องนี้คือต้องคือเรียกได้ว่าต้องมีการเปลี่ยนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตัว แต่ว่าด้วยการที่จะเขาเรียกว่าเอาง่ายที่สุดก็คือการเปลี่ยนหน้าด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ นั่นเองนะคะ ก็ใช้หน้าของนักแสดงท่านอื่นมาสวมแทนก็เลยต้องรอรวมๆแล้วถือได้ว่า สอง ปีด้วยกันกว่าที่จะได้ดูเหนือสมรภูมิเรื่องนี้นะคะสำหรับในเวอร์ชันละครนั้นนะคะพล็อตมันก็ถูกปรับเปลี่ยนไป แต่ก็อย่างไรก็ตามมันก็เข้ากับในจุดของตลาดนะคะที่ต้องการซีรีส์แนวนี้ที่ไม่โหดเหี้ยมเกินไปนะคะแล้วก็มีฉากการจ้องตาฉากความรักที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะฉากการต่อสู้ของโจเย่เองก็ต้องบอกว่ามีความลื่นไหลนะคะลายของวิชายุทธอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือได้ว่าเท่มากๆสายตาที่เฉียบคมในยามที่ต่อสู้นะคะซึ่งเธอก็แสดงให้เห็นถึงทักษะศิลปะการต่อสู้อันล้ำลึกนะคะของความเป็นตัวละครเหอเหยียนได้อย่างชัดเจนค่ะการใช้แส้นะคะการใช้อาวุธหลายๆชนิดมีทั้งมีดสั้นนะคะแล้วก็มีทั้งกระบี่ยาวแล้วก็มีหอกด้วยแล้วก็มีทักษะการขี่ม้าพวกเราก็เชื่อถือได้ว่าโจเย่นั้นแสดงเป็นแม่ทัพหญิงนะคะเฟยหงได้อย่างดีทีเดียวส่วนเซียวเจียนนั้นไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าละครไอดอลที่เป็นเส้นลายของการต่อสู้นั้นก็มีมาทุกเรื่องที่เขาเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตัวเซียวเจียซึ่งแสดงโดยคุณเฉิงเล่ยเองนะคะก็ถือได้ว่ามีความสมจริงสมจังสมกับเป็นแม่ทัพเฟิงอินถึงแม้ว่าในบทละครจะทำให้บทของเขาดู เป็นเซียวเจียที่มีความอ่อนอ่อนแอนิดหนึ่งนะคะ คือไม่ค่อยแบบจะเข้มแล้วก็ไม่ค่อยจะโหดเหมือนในนิยายต้นฉบับ แต่ก็ถือได้ว่าเป็นไปตามความประสงค์ของผู้กำกับที่บีฟบทมานั่นแหละแอดหวานเชื่อว่าจุดนี้นะคะ กิริยาท่าทางที่เฉียบคมนะคะของทางพระเอกนางเอกก็สร้างความเขาเรียกว่าสร้างเคมีที่ดีแล้วก็สร้างความเชื่อให้กับผู้ชมในการดูนะคะเรื่องนี้ได้อย่างสนุกมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะเอาละค่ะสอดคล้องกับมาตรฐานของการเป็นวีรบุรุษในละครไอดอลแล้วนะคะสำหรับนะคะพระรองคนที่สองของเรื่องอย่างฉู่เจาซึ่งรับบทโดยคุณจางคังเลอร์นะคะก็ถือได้ว่าเป็นดาวรุ่งชายที่กำลังมากันเลยทีเดียวก็คาดว่าอีกไม่นานนี้ในซีรีส์เรื่องต่อๆไปเขาต้องมาเป็นพระเอกเต็มตัวอย่างแน่นอนนะคะมีบทเนาะเพื่อนๆบทก็เอ่อเขียนส่งเสริมเขาเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะในเรื่อง ในเรื่องเหนือสมรภูมิในเวอร์ชันละครจะเห็นได้ว่าบทของฉู่เจานั้นแทบจะเออมาประกบกับนางเอกแล้วก็พระเอกกันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเออฉู่เจ้านะคะจะอยู่ในทุกๆเมืองทุกๆสถานการณ์ที่พระเอกนางเอกของพวกเราอยู่ในเวอร์ชันละคร <laughs> เพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรนะคะพอดีจางคังเลอหน้าตาดีพวกเราก็ถือได้ว่าได้กำไรกันแล้วกันนะคะสำหรับตัวละครที่มีปัญหานะคะนั่นก็คือคุณหลี่หมิงเต๋อนะคะคุณหลี่หมิงเต๋อนี่ในในช่วงแรกซึ่งมีเรื่องราวเนาะออกมาแชร์เอ่อเขาเรียกออกมาแฉเออออกมาแฉกันเรื่องว่าการประพฤติตัวในกองถ่ายเป็นอะไรยังไงซึ่งในตอนแรกนั้นเป็นคุณหลี่หมิงเต๋อซึ่งมา complain พระเอกของเรื่องในอีกเรื่องหนึ่งในโปรเจกต์ซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งนะคะแต่ทีนี้พอทางฝ่ายผลิตแล้วก็ผู้ที่ร่วมงานกับเขาอะในซีรีส์เรื่องนั้นออกมาพูดบ้างอะไรเงี้ยมันกลายเป็นเรื่องมันกลับกลายเป็นตาลปัตรไปเลยนะคะก็เลยทำให้เริ่มเป็นมี soft ban ขึ้นมาพอแบนเสร็จแล้วต่อมาเขาไปเมาเมาแล้วเกิดการทะเลาะวิวาทขึ้นมานะคะเขาก็เลยต้องไปเข้าคุกอืมเข้าเรือนจำอยู่ช่วงหนึ่งเพราะมันเป็นคดีอาญาจากนั้นก็ครอบครัวคือตัวเขาเองก็ต้องแอดหวานคิดว่าน่าจะรวมครอบครัวเขานั่นแหละก็ต้องหาเงินเนาะจำนวน สองแสน หยวนมาเพื่อทำการชดเชยจ่ายนะคะจ่ายทั้งหมดคือมันก็ต้องมีค่าซ่อมรถแล้วก็ค่าเนาะคดีอาญาก็เรียกกันไปนะคะแล้วก็ลงกันที่ สองแสน หยวนโอ้ก็ถือว่าแพงอยู่นะคะดังนั้นแล้วก็ทำให้หมดอนาคตในวงการบันเทิงอย่างแน่นอนสำหรับคุณหลี่หมิงเต๋อค่ะจริงๆแล้วน่าเสียดายมากเลยเนาะเพราะว่าหลี่หมิงเต๋อนี่ที่ตอนที่ทำผมอะไรเงี้ยนะคะที่เป็นเอ่อเฉิงลี่ซูในเรื่องเหนือสมรภูมิเขาดูหล่อน่ารักนะเขาก็เป็นสไตล์แบบดาราวัยรุ่นนะคะแล้วก็ได้รับการสนับสนุนอย่างดีด้วยแต่อย่างไรก็ตามมันเกิดเรื่องขึ้นแล้วแล้วมันก็ผ่านไปแล้วเนาะถือว่าผ่านไปแล้วนะคะก็ไปทำอาชีพการงานอื่นๆแล้วกันค่ะ ก็กรณีของหลี่หมิงเต๋อนั้นก็ถือได้ว่าเป็นผู้ที่กำลังจะเริ่มดังแต่ก็ดูคุมคุมกำเนิดตัวเองไปซะก่อนนะคะก็ การเอ่อเรื่องราวของการฝ่าฝืนกฎหมายมันก็ซึ่งต้องนำผลมาเนี่ยตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะก็ได้ดารานักแสดงหนุ่มนะคะก็ดาวรุ่งอีกท่านหนึ่งคุณหลี่ซิงนะคะมาทำการสลับหน้าด้วยเทคโนโลยี อี ไอ นะ เอ ไอ แทนคุณหลี่หมิงเต๋อนั่นเองนะคะเอาละค่ะภูมิหลังนะคะของนางเอกของเรื่องในช่วงตอนเริ่มต้นอย่างเหอเหยียนอะไรเงี้ยก็ได้รับการอธิบายอย่างกว้างๆในเวอร์ชันละครเอาไว้ค่ะซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าตัวของนางเอกนั้นนะคะตกจากเขาเรียกว่าตกจากที่สูงตกจากเกียรติยศตกจากทุกอย่างเลยหลังจากที่เจ้าของชื่อนะคะเหอหรูเฟยตัวจริงนั้นมาทวงคืนทุกอย่างแล้วก็ทำให้ตาบอดแล้วก็ตามฆ่าด้วยนะคะซึ่งณจุดนี้ก็ทำให้พวกเราได้รู้ประวัติคร่าวๆนะในเวอร์ชันละครของนางเอกเนาะคุณหนูใหญ่ของตระกูลเหอแล้วก็โดนเอาไปปล่อยไว้ที่วัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆแล้วตั้งแต่เด็กก็โดนประพฤติเยี่ยงกับต้องเป็นบุตรชายคนโตเพื่อที่จะสืบทอดตำแหน่งขุนนางมาเลยนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามความสำเร็จทางการทหารอันยิ่งใหญ่เกิดจากการที่ตัวของเหอเหยียนนั้นยังไม่อยากจะแบบเออแต่งงงแต่งงานหรืออะไรเงี้ยนะคะก็รีบออกไปจากเมืองหลวงก็คือไปเข้าร่วมทัพเพราะโดยปกติแล้วตระกูลเหอเนี่ยเขาสืบทอดตำแหน่งขุนนางสายบุญนะเพื่อนๆแต่ก็มีรุ่นของเหอเหยียนที่ใช้ใช้ชื่อว่าเหอหรูเฟยเนี่ยค่ะก็คือเปลี่ยนเป็นสายบูแทนค่ะแต่พอประสบความสำเร็จแล้วเนาะก็ถูกครอบครัวทรยศอย่างไม่คาดคิดก็แน่นอนนะคะท่านแม่ของนางเองเนี่ยก็เลือกที่จะแบบช่วยครอบครัวตระกูลเหอก็การเป็นสะใภ้เนาะผู้หญิงอ่ะก็ทำอะไรไม่ค่อยได้หรอกค่ะดังนั้นก็เลยแม่เองในตอนแรกก็เลือกที่จะปกปิดความจริงแล้วก็ไม่ยอมเข้าใกล้นางเอกของพวกเราเพราะว่าขนาดคนในครอบครัวเดียวกันถ้าลูกชายโตแล้วอะไรเงี้ยนะคะก็ไม่ค่อยสนิทสนมกับท่านแม่คือไม่ได้แบบต้องมานั่งคุยกันอยู่บ่อยๆหรือว่าสามารถจะลูบศีรษะกันได้ซึ่งเนาะผู้ชายจีนในสมัยโบราณเขาจะเอาขึ้นหิ้งไว้ไงเหมือนแบบลัทธิของจื้อจ๋าๆอะไรเงี้ยนะคะผู้ชายคือมาอันดับหนึ่งนะคะนี้เหอเหยียนของพวกเรานั้นสวมหน้ากากแล้วก็จะถอดหน้ากากเฉพาะเวลากลางคืนเท่านั้นในตอนที่จะเข้านอนค่ะทีนี้เมื่อเผชิญกับความเฉยเมยของบิดานะคะนางก็จึงจำต้องยอมรับการสืบทอดตำแหน่งของพี่ชายในฐานะของเหอหรูเฟยจอมปลอมแล้วก็คอยบิดเบือนความถูกต้องแล้วก็ความเขาเรียกว่าเข้าไปในราชสำนักหรืออะไรเงี้ยก็ต้องใช้ตัวเองเนี่ยเป็นชื่อเหอหรูเฟยอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะต่อมาเนี่ยก็คือพอโดนอัปเปหิออกไปจากตระกูลเหอโดยที่ตาบอดโดยอะไรแล้วเนี่ยนะคะไอ้ตัวที่ชื่อเหอหรูเฟยตัวจริงแต่เป็นแม่ทัพเฟยหงตัวปลอมมันก็ไปกล่าวโทษนะคะ วีรบุรุษของชาติอย่างแม่ทัพเสี่ยวจงอู่ซึ่งเป็นท่านพ่อของพระเอกเนาะก็กล่าวโทษถึงความทะเยอทะยานที่มากเกินไปของท่านนายพลเสี่ยวนะคะทำให้ ศึกในครั้งนั้นก็พ่ายแพ้แล้วก็เสียชีวิตของทหารเนี่ยเป็นจำนวนมากซึ่งทหารก็เป็นทหารของตระกูลเสี่ยวนะคะจนทำให้แบบคำโกหกเหล่านี้นะคะก็มีน้ำหนักเนาะฮ่องเต้ก็ลงโทษด้วยอะไรด้วยในเวอร์ชันละครพระเอกของเรานั้นก็ขอกองทัพที่จะไปทำอะไรก็ไม่ได้ทำให้พระเอกนั้นนะคะก็เลยจะต้องมาเกณฑ์ทหารใหม่ซึ่งมันก็จะเข้าสู่โครงเรื่องที่ทำไมนางเอกนั้นได้ไปร่วมนะคะกับทัพของพระเอกในที่สุดนะคะในเวอร์ชันละครต่อมานะคะนางเอกของพวกเราในเวอร์ชันละครก็ได้รับการช่วยเหลือจากอาจารย์ของตัวเองเนาะหลิวปู้หวังทำให้มองเห็นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ฟื้นตัวกลับไปยังค่ายทหารนะคะของพระเอกแล้วจากนั้นก็เริ่มสร้างชื่อเสียงให้โด่งดังมากขึ้นเรื่อยๆค่ะสร้างนะคะผลงานจากการเป็นวีรกรรมทางทหารขณะเดียวกันเซียวเจียพระเอกของเรื่องนะคะก็คือ หล่อเหลาแววตาเฉียบคมนะคะแล้วเขาก็เป็นคุณชายรองของตระกูลเสี่ยวซึ่งตามปกติแล้วเขาก็ไม่ได้คิดมาก่อนว่าเขาจะต้องไปเป็นแม่ทัพใหญ่นะคะเพียงแต่ว่า พี่ชายที่แท้จริงของเขาคือพี่ชายสายเลือดเดียวกันของเขานั้นเป็นแบบเป็นข้าราชบริพารเป็นขุนนางฝ่ายบุญอยู่แล้วในราชสำนักดังนั้นเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะไปทับรอยหรือว่าซ้ำรอยพี่ชายด้วยแล้วก็อยากจะคงไว้ซึ่งซึ่งความเป็นตระกูลแม่ทัพด้วยนะคะแล้วยิ่งพ่อมีชื่อเสียงซึ่งโดนใส่ร้ายว่าเออมีความทะเยอทะยานมากจนทำให้ให้เสียเอ่อเลือดเสียเนื้อของทหารมากมายแล้วก็แบบเออสงครามเนี่ยพังไปแบบสุดๆอะไรเงี้ยนะคะเขาก็เลยมีความที่จะต้องการกอบกู้ชื่อเสียงตรงนั้นออกมาให้ได้เขาก็เลยไปเนี่ยแหละค่ะเป็นแม่ทัพดีกว่านะแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือเรื่องราวมันจะในในละครเนี่ยมันจะไม่ค่อยปูทางอะไรให้เราเท่าไหร่นักเพราะว่าพอเปิดมาเนี่ยคือพระเอกกับนางเอกของเรามีชื่อเสียงเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ที่ท่านเสี่ยวจงอู่ซึ่งเป็นท่านพ่อของพระเอกยังมีชีวิตอยู่อ่ะมันก็เลยจะงงๆนิดหนึ่งว่าอยู่ๆแล้วลูกชายคนนี้มาเป็นท่านแม่ทัพเฟิงอิ่นได้อย่างไรแล้วก็นางเอกของเรานั้นเป็นแม่ทัพเฟยหงผู้โด่งดังนะคะแต่ก็อย่างที่พวกเราเห็นกันอาจจะเป็นที่ด้วยการอยากจะกระชับเนื้อหาให้มันได้มากๆนะคะเพราะมีแค่สามสิบหกตอนเท่านั้นเองตอนนี้ก็ใกล้เข้าสู่เขาเรียกว่าโค้งสุดท้ายกันแล้วนะคะเหอเหยียนของพวกเรานะคะในช่วงเริ่มต้นที่เดินทางไปถึงค่ายทหารของเซียวเจียเนี่ยก็ใช้นามแฝงเป็นเหอเหยียนแล้วก็เริ่มฝึกฝนอย่างหนักหน่วงจริงๆแล้วการออกเสียงนะคะชื่อเหอเหยียนที่เป็นชื่อผู้ชายเนี่ยจะมีความหมายที่แตกต่างจากชื่อเหอเหยียนตอนที่เป็นคุณหนูใหญ่ตระกูลเหอนะเพื่อนๆความหมายจะแตกต่างกันนะคะเอาล่ะทีนี้พอเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะในขณะที่ ในขณะที่ไปแช่น้ำพุร้อนหรืออะไรก็ตามนะคะเซียวเจียเกือบจะค้นพบตัวตนที่แท้จริงของนางเอกของเราตั้งแต่ตอนนั้นแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ยังยังมาค้นพบได้เร็วในเวอร์ชั่นละครแต่ว่าทั้งคู่มีการปะทะกันนะคะในตอนที่ฉากแช่น้ำฉากนั้นดีมากเลยไอ้แช่น้ำพุร้อนนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นฉากที่น่าตื่นเต้นแล้วก็ตึงเครียดมากๆค่ะทีนี้เราก็จะได้เห็นทักษะการต่อสู้อันยอดเยี่ยมของเหอเหยียนแล้วก็เซียวเจียดังนั้นเซียวเจียเองก็สงสัยเนาะว่าจริงๆแล้วเหอเหยียนเนี่ยไม่ได้อ่อนแออย่างที่เห็นแน่ๆเลยแต่ว่าจะต้องเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังแต่ว่าคนคนนี้เหอเหยียนเนี่ยปกปิดเอาไว้นะคะแล้วพระเอกของเราก็ไปรู้ว่านางเอกของเรานั้นเป็นผู้หญิงตอนที่แบบไปช่วยนางเอกออกมาจากในป่าลึกอะไรประมาณนี้ค่ะเอ้ยแต่ละเวอร์ชันละครนะคะจากนั้นการเผชิญหน้ากันครั้งแรกนะคะสู่การสร้างความไว้วางใจแล้วก็ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ค่อยๆพัฒนาอย่างละเอียดอ่อนมาเรื่อยๆค่ะเซียวเจียของพวกเราถึงกับสั่งห้ามเหอเหยียนเนี่ยใช้ศิลปะการต่อสู้เกินสิบท่าเพราะว่าถ้าเกินแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้คนอื่นสงสัยนะคะทำให้การต่อสู้ของพวกเขาก็ยิ่งแบบตื่นเต้นมากขึ้นนะคะแล้วก็เหอเหยียนของพวกเราก็ไม่ยอมที่จะพ่ายแพ้ด้วยค่ะในละครนะคะการแสดงแล้วก็รูปลักษณ์ของทั้งโจเย่แล้วก็เฉิงเล่ยนั้นก็ช่วยเสริมเรื่องราวนะคะให้เรื่องนี้น่าดูมากยิ่งขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัยนะคะประกอบกับพระรองที่ปรากฏตัวหน้าตาดีๆโชว์อยู่ในแทบจะทุกฉากเลยก็ยิ่งทำให้พวกเราก็อยากดูมากขึ้นไปอีกนะคะพระเอกนางเอกนั้นนะคะเขาก็จะมีทั้งความกล้าหาญแล้วก็เปี่ยมไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็ในเวอร์ชันละครพวกเขาจะออกศึกด้วยกันอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นท่าทางเก๋ๆอะค่ะของทั้งคู่ <laughs> ในตอนที่แบบต้องต้องเก๊กใช่ไหมคะเก๊กตอนที่กล้องจะต้องแพนไปรอบๆอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งมันจะมีแค่ในเวอร์ชันละครเท่านั้นเพราะฉะนั้นพวกเราก็เก็บเกี่ยวความสนุกความเท่ๆอันนี้เอาไว้นะคะแล้วก็อย่างที่พวกเราเห็นกันว่าโจเย่เวลาอยู่ในบทของเหอเหยียนที่ต้องออกรบหรืออะไรนางก็จะมีความเข้มๆแต่พอมาอยู่ต่อหน้านะคะพระเอกของพวกเราเท่านั้นแหละยิ้มหวานเป็นเป็นผู้หญิงอ่ะเออคือแบบเห็นได้ชัดเลยว่าถ้าโจเย่ยิ้มนะคะก็คือเป็นผู้หญิงอย่างชัดเจนเลยแล้วก็แบบเออเตาะพระเอกเก่งอะไรเก่งนะคะก็ทำให้พวกเรารู้สึกดูแล้วก็เพลิดเพลินไปนะคะก็เรียกได้ว่าพระเอกของพวกเราก็เก๊กอ่ะในเวอร์ชันละครเนาะก็แบบอย่างตอนที่ส่งสายตาให้เฟยหนูเนาะมา มาแบบยังไงดีล่ะเขาเรียกว่าอะไรดีคือตัวเขาอ่ะไม่ไม่ไม่อยากที่จะพูดอะไรออกไปเดี๋ยวมันจะเสียเหลี่ยมของเขาเขาเป็นผู้บัญชาการด้วยอะไรด้วยแล้วเขาก็ไม่เคยจีบผู้หญิงอะไรเงี้ยใช่ไหมคะแต่พอเขาต้องการจะง้อนางเอกหรือว่าต้องการจะแบบเอาใจนางเอกตอนนี้เขายังส่งผ่านให้กับคนอื่นอยู่นะคะซึ่งณจุดนี้อารมณ์แบบเนี้ยเราก็จะไม่ได้เห็นในเวอร์ชันนวนิยายต้นฉบับเพราะว่านิยายนั้นพระเอกของเราโคตรจะแบบตรงไปตรงมาเลยนะคะขอแค่เขารู้เท่านั้นแหละเขาก็แบบโอ้โห มีแต่ทางตรงไม่มีอ้อมไม่มีเลี้ยวเลยนะคะเอาละค่ะ เรื่องนี้ก็ถือได้ว่าพล็อตเรื่องในบทละครทำให้พวกเราหายตึงเครียดไปได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็เรื่องราวมันก็มีไฮไลท์ในนิยายมา เพียงแต่ว่าพอเอามาแล้วเนี่ยมันก็เปลี่ยนรายละเอียดออกออกไปอีกอะไรเงี้ยนะคะ อาจจะเป็นแบบให้มันเข้ากับเรื่องราวที่จะต้องดำเนินไปในบทละครนะคะ เป็นบทละครแบบหลวมๆ ซึ่งก็ไม่ได้มี เขาเรียกว่าไม่ได้มีความตึงเครียดแต่อย่างใดนะคะ <laughs> เอาละค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ แล้วก็ดูละครกันให้มีความสุขนะคะ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ